มาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับ การสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ในข้อนี้นะครับก็ได้ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB มาให้เลยนะครับ แสดงว่าเราต้องสร้างส่วนของเส้นตรงอีกเส้นนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา ลากส่วนของเส้นตรงมา1เส้นก่อนครับ โดยที่ความยาวนี้มากกว่าส่วนของเส้นตรง AB ครับ เราจะตั้งชื่อว่าเป็น ส่วนของเส้นตรง CD ครับ เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรง CD มาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรานำวงเวียนขึ้นมาครับ ทีนี้เราก็กางวงเวียนครับให้มีขนาดเท่ากับ AB ครับ พอเรา กางวงเวียนได้ขนาดเท่ากับ AB แล้วนะครับ ต่อไปให้เราใช้จุด C ครับเป็นจุดหมุนครับ เพื่อวาดส่วนโค้งของวงกลมนะครับ โดยให้ลากส่วนโค้งของวงกลมลากตัดผ่านครับส่วนของเส้นตรง CD ครับ เมื่อเราลากเสร็จนะครับ ก็จะเกิดจุดตัด1จุดนะครับ ซึ่งจุดตัดตรงนี้ก็จะ ตั้งเป็นชื่อว่าจุด P นะครับ ทีนี้เราก็ได้ ส่วนของเส้นตรง CP มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลองวัดดูนะครับว่าส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CP มีขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CP มีขนาดเท่ากันนะครับ เราก็จะเขียนสรุปได้ว่า ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง AB มีขนาด เท่ากับส่วนของเส้นตรง CP นั่นเองครับ ครับต่อไปมาดูข้อที่2กันนะครับ ข้อที่2การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับในข้อนี้ก็กำหนดส่วนของเส้นตรงมาให้แล้วนะครับ ก็คือส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองครับทีนี้เราก็จะมาแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB กันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใช้จุด A ครับเป็นจุดหมุน ของวงเวียนครับ โดยเราให้เรานะครับกางวงเวียน มีความยาวพอสมควรครับ แต่ว่าต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB ครับ เมื่อเรากางวงเวียนได้พอเหมาะสมเลยนะครับ ต่อไปให้เราลากส่วนโค้งบริเวณด้านบนมานะครับ ความยาวพอประมาณ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ ต่อไปนะครับใช้จุด B เป็นจุดหมุนนะครับ ใช้จุด B เป็นจุดหมุนแล้วก็ลากส่วนโค้งให้ตัดกันนะครับ ทั้งในส่วนบนและก็ส่วนล่างด้วยนะครับ ฝั่งนี้มัน มองไม่ค่อยชัดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีจุดตัดส่วนโค้งด้วยกันบริเวณ2จุดนะครับก็คือจุด ข้างบนก็คือจุด C และจุดข้างล่างตั้งชื่อว่าเป็นจุด D นะครับ ทีนี้เราก็จะลากส่วนของเส้น D นะครับลากตัดผ่านส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ทีนี้เราก็จะได้จุดตัด บนส่วนของเส้นตรง AB นะครับก็คือจุดนี้นั่นเองครับซึ่งจุดนี้ก็จะตั้งชื่อว่าเป็นจุด O นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง AO และก็ OB นะครับ แล้วก็จุด O ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาวัดนะครับว่าส่วนของเส้นตรง AO จะเท่ากับส่วนของเส้นตรง AOB หรือไม่นะครับ โดยให้เรากางวงเวียนมีขนาดเท่ากับ A ส่วนของเส้นตรง AO นะครับ ต่อไปเราก็เอาไปวัดส่วนของเส้นตรง OB นะครับ จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ แสดงว่าเราจะสรุปได้ว่า ดังนั้นจุด O นะครับ จุด O จะแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง AB ที่โจทย์ได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นข้อที่3นะครับการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะครับซึ่งข้อนี้ก็ได้กำหนดมุม ABC มาให้แล้วนะครับซึ่งเราจะสร้างอีกมุมนะครับที่มีขนาดเท่ากับมุม ABC นั่นเองครับ อันดับแรกนะครับให้เราสร้างรังสีก่อน1เส้นนะครับ ซึ่งเราจะตั้ง ชื่อว่ารังสี DE นะครับ รังสี DE ครับ พอเราสร้างรังสี ได้1เส้นเลยนะครับต่อไปให้เราไปดู มุมที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับก็คือมุม ABC นะครับเราจะใช้จุด B นะครับเป็นจุดหมุนนะครับซึ่งเราจะกาง รัศมีของวงเวียนนะครับยาวพอสมควรนะครับทีนี้เราจะลากส่วนโค้งครับให้ลากตัดกับรังสี BC และรังสี BA ครับ จะเห็นได้ว่าจะเกิดจุดตัด 2 จุดนะครับ ก็คือจุดบนรังสี BA จะตั้งว่าเป็นจุดตัด x นะครับ และรังสี BC จะตั้งว่าเป็นจุด y นะครับ ทีนี้เราจะได้จุด x และจุด y ใช่ไหมครับต่อมาให้เรากางรังสีเท่ากับขนาดของ BY ครับ ต่อไปเราจะใช้จุด D นะครับ เป็นจุดหมุนของวงเวียนนะครับ ทีนี้ให้เราลากส่วนโค้งครับ ลากส่วนโค้งให้ตัดกับรังสี DE ครับ จะเกิดจุดตัดบริเวณนี้ 1 จุดนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าเป็นจุด M นะครับ ต่อไปนะครับเราจะกางวงเวียนนะครับ ให้มีรัศมีเท่ากับ xy นะครับ พอเรากางรัศมีเท่ากับ xy เลยนะครับ ต่อไปเราจะใช้จุด M นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของวงเวียนนะครับ เป็นจุดหมุน ให้ลากส่วนโค้งตัดผ่านกับส่วนโค้งเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เราจะได้จุดตัดมา 1 จุดนะครับ จุดนี้จะตั้งว่าเป็นจุด N นะครับ พอเราได้จุด N มา 1 จุดแล้วนะครับ ต่อไปให้เราลากรังสีนะครับ ลากผ่านรังจุดตัดก็คือจุด N นั่นเองครับ ทีนี้เราจะได้รังสีมา 1 เส้นนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งรังสีว่ารังสี DF นะครับ ทีนี้จะเกิดมุมขึ้นมาถูกต้องใช่ไหมครับทีนี้เรามาวัดดูว่ามุม ABC ครับจะมีขนาดเท่ากับมุม FDE จริงหรือไม่นะครับ โดยให้เรากางวงเวียนมีรัศมีเท่ากับ xy ครับ ซึ่งมันก็คือขนาดของมุม ABC นั่นเองครับ พอเรากางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราไปเทียบกับมุม FDE ครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ แสดงว่ามุม ABC เท่ากับมุม FDE ตามที่โจทย์ต้องการเลยนะครับ อันนี้เราก็จะมาสรุปว่าดังนั้นมุม ABC มีขนาดเท่ากับมุม FDE นั่นเองครับ ข้อที่4นะครับการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะครับ ก็คือมุมที่เขากำหนดให้มาก็คือเป็นมุม ABC นะครับซึ่งเราจะแบ่งครึ่งมุม ABC เป็น2มุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา กางวงเวียนนะครับโดยใช้จุด B นะครับเป็นจุดหมุนของวงเวียนนะครับโดยที่ให้ รัศมีครับยาวพอสมควรครับ แล้วให้เรา ลากส่วนโค้งครับ ตัดผ่านรังสีทั้งสองเส้นนะครับก็คือทั้งรังสี BC และรังสี BA นั่นเองครับซึ่งจะเห็นได้ว่าจะเกิดจุดตัด2จุดนะครับ จุดนี้จะตั้งชื่อว่าเป็นจุด x นะครับและจุดนี้ก็จะตั้งชื่อว่าเป็นจุด y นะครับ ทีนี้เราได้จุดตัดทั้ง2จุดแล้วนะครับต่อไปนะครับ ให้เราใช้จุด y นะครับเป็นจุดหมุนนะครับโดยเราจะกาง รัศมีของวงเวียนนะครับให้ ยาวเท่ากับ xy นะครับ เราจะยาวเท่ากับ xy ครับเมื่อเราได้รัศมีเท่ากับ xy แล้วนะครับเราก็จะวาดส่วนโค้งนะครับบริเวณภายในของมุมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะใช้จุด x นะครับเป็นจุดหมุน โดยที่รัศมีเรายังยาวเท่าเดิมครับและก็ลากส่วนโค้งนะครับให้ตัดกันนะครับ ซึ่งจะเกิดจุดตัดขึ้นนะครับจุดตัดนี้ เราก็จะตั้งชื่อว่าจุดตัด D นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราได้จุดตัด D มาแล้วให้เรา ลาก รังสี BD ขึ้นมานะครับ ลากผ่านจุดตัด ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็ลากเลยนะครับ เราลากได้ ปุ๊บเราก็จะได้รังสี BD ขึ้นมานะครับ จากรูปเราจะเห็นว่ามุม ABC นะครับแบ่ง เป็น2มุมแล้วนะครับทีนี้เราต้องมาวัดนะครับว่ามุม2มุมเนี่ยเป็นมุมที่เท่ากันหรือไม่นะครับ โดยเราจะกางวงเวียนยาว x กับจุดตัดบริเวณนี้นะครับ พอเราได้ ขนาดของวงเวียนแล้วนะครับต่อไปให้เรามาวัดขนาดของ y กับจุดตัด บริเวณ รังสี BD นะครับ จะสังเกตได้ว่ามุมทั้งสองมุมนะครับมีขนาดเท่ากันนะครับ แสดงว่ามุม ABC ครับได้แบ่งครึ่งโดย รังสี BD นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับ เราจะสรุปได้ว่า ดังนั้น รังสี BD นะครับ จะเป็นเส้นแบ่งครึ่ง จะเป็น เส้นแบ่งครึ่ง เป็นเส้นแบ่งครึ่งของมุม A B C นั่นเองครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 นะครับ การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอก มายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็กำหนดเส้นตรงมาแล้วนะครับ ก็คือเส้นตรง AB นะครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดจุด P ก่อนนะครับ จุด P ก็จะเป็นจุดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือจุดภายนอก ให้เป็นจุด P นะครับ ทีนี้เราก็จะมา กางวงเวียนนะครับ โดยใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ โดยให้รัศมีนะครับ ยาวพอสมควรนะครับ ทีนี้เราก็จะลากส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดเส้นตรง AB นะครับ ให้เกิดจุดตัด 2 จุดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีจุดตัดเกิดขึ้นกัน 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่ 1 ก็คือ จุด C นะครับ และจุดที่ 2 เป็นจุด D นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีจุดตัด 2 จุดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้จุด C และจุด D นะครับในการหมุนครับ โดยให้เรา กางวงเวียนครับรัศมียาวพอสมควรนะครับ ทีนี้เราก็จะวาดส่วนโค้งนะครับบริเวณด้านล่างนะครับ ต่อไปก็จะใช้จุด D นะครับเป็นจุดหมุนนะครับ รัศมีเท่าเดิมนะครับ ลากส่วนโค้งให้ตัดกันนะครับ อาจจะเห็นได้ว่ามีจุดตัดส่วนโค้งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจุด 1 จุดก็ให้เป็นจุด M นะครับ ทีนี้เราก็จะลาก เส้นส่วนของเส้นตรงนะครับ PM ลากตัดผ่าน เส้นตรง AB นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเกิดจุดตัดบน เส้นตรง AB อีก 1 จุดนะครับ ก็คือจุดนี้ตั้งชื่อว่าเป็นจุด Q นะครับ จากรูปนะครับเราจะสังเกตได้ว่าส่วนของเส้นตรง PM นะครับจะ ตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะครับที่จุด Q ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ที่เราก็จะมาเขียนสรุปกันนะครับ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง PM ตั้งฉากกับ เส้นตรง AB ที่จุด Q นะครับ ตามโจทย์ ที่เราต้องการครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 6 นะครับ ข้อสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ การสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับเขาได้กำหนดเส้นตรง AB มาให้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดจุด บนเส้นตรง AB นะครับ จะให้เป็นจุด P นะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้จุด P นะครับเป็นจุด หมุนนะครับ โดยเราจะกาง วงเวียนนะครับให้มีขนาดพอสมควรนะครับ ลากส่วนโค้งนะครับให้ตัด เส้นตรง AB นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเกิดจุดตัดบริเวณ 2 จุดนะครับ ก็คือจุด นี้จะตั้งเป็นว่าจุด C นะครับ และจุดบริเวณนี้ครับก็คือจุด D นั่นเองครับ ทีนี้เราได้จุดตัด 2 จุดนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราใช้จุด C เป็นจุดหมุนนะครับ โดยเราจะกางรัศมีให้ยาวพอสมควรครับ โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของ ส่วนของเส้นตรง CD นะครับ นี้เราก็ ลากส่วนโค้งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้จุด D นะครับเป็นจุดหมุนนะครับ ลากส่วนโค้งให้ตัดกันนะครับ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าจะมีจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจุดตัดตรงนี้จะตั้งชื่อว่าเป็นจุด M นะครับ ทีนี้เราจะได้ ส่วนของเส้นตรง PM มาแล้วนะครับ ซึ่งจากรูปเรานะครับเราจะสังเกตได้ว่า ส่วนของเส้นตรง PM นะครับจะตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะครับที่จุด P นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จะมาเขียนสรุปกันนะครับ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง PM ตั้งฉากกับ เส้นตรง AB ที่บริเวณจุด P นั่นเองครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีจำนวนทั้งหมด 6 ข้อนะครับ ถ้ามีผู้ชมคนไหนครับดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูและก็ทำความเข้าใจได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ